ครับพี่น้องเสรีภาพทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งวันเช้าวันพฤหัสนะครับวันนี้ก็ที่ 17 ธันวาคม ก็พระธรรมที่มาถึงพวกเราก็สดุดีบทที่ 63 ข้อ 1 ถึงข้อ 11 นะครับผมตั้งไว้ว่าความรักมั่นคงของพระเจ้านั้นดีกว่าชีวิต เบื้องหลังทำไม ดาวิดจึงเขียน ไว้ เหตุการณ์ที่ดาวิดกำลังถูกตามล่าฆ่าเอาชีวิตแทบจะหนีหัวซุกหัวซุนนะครับในช่วงชีวิตที่ หนี ภัยจาก ซาอูลนะครับดาวิดเองแทนที่จะท้อใจดาวิดก็เข้าหาพระเจ้า โดยที่ดาวิดคิดถึงความรัก แล้วก็ความรักของพระเจ้าที่มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง นะครับ ท่านเองได้ตอบสนองมีการตอบสนองทั้งหมดเนี่ย5อย่างด้วยกันประการที่1นะปาก ดาวิดยกย่องสรรเสริญพระเจ้าข้อที่4นะครับ ประการที่2ดาวิดจิตใจนะครับเขาจะอิ่มหนำหมายถึงอะไรหมายถึงจิตใจที่เต็มไปด้วยความสุข ความยินดีแม้ว่าเขาเองจะอยู่ในสภาพที่ถูกตามล้างอยู่ในช่วงของการหนีแล้วก็ภัยพิบัติที่ความตายที่รออยู่ข้างหน้าประการที่3ความคิดของดาวิดนั้นทำไมครับเขายังคิดถึง พระเจ้าขณะที่อยู่บนที่นอน นะครับเราลองคิดดูว่าในท่ามกลางความกลัว ความตายที่รออยู่ข้างหน้านั้น แทนที่จะความคิดจะคิดถึงเรื่องสิ่งเหล่านั้นแต่เขาคิดถึงพระเจ้าประการที่4ครับ ใจของดาวิดนะครับ ภาวนาถึงพระเจ้าการคำว่าภาวนานี้หมายถึงการที่จิตใจที่คิดใคร่ครวญถึงพระเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้าขอพระเจ้าทรงช่วยขอพระเจ้าทรงเมตตาขอพระเจ้าทรงโปรดกรุณา นะครับอันนั้นคือท่าทีที่ดาวิดมีและสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตวิญญาณของดาวิดนี้นะเกาะติดอยู่กับพระเจ้าในท่ามกลางความทุกข์ยากลำบากความกลางที่วิกฤตของชีวิตนั้น นะพี่น้องเราต้องเข้าหาพระเจ้าเรามีอะไรบ้างที่เราจะเข้าหาพระเจ้าหนึ่งปากของเรา นะพูดสรรเสริญพระเจ้าสองจิตใจของเรายังคงทำไมครับเต็มไปด้วยความสุขอิ่มหนำ สำราญสามความคิดของเราคิดถึงพระเจ้า นะสี่ใจของเราก็ภาวนานะถึงทำไมครับถึงพระเจ้าขอคำว่าภาวนาหมายถึงการอธิษฐานด้วยนะครับแล้วก็จิตวิญญาณเกาะติดสนิทอยู่กับพระเจ้าครับในข้อที่8นั่นเป็นสิ่งที่เราควรจะมีท่าทีที่เรามีขณะที่เราเองกำลังเผชิญภัยหรือความทุกข์ลำบากนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราอธิษฐานขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยและอวยพรปกป้องพวกเราไว้ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์อย่างไรให้เราคิดถึงพระเจ้า ขอความเมตตาจากพระองค์นะครับในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าครับเอเมน